สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดเล่มนี้คือมีดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นด้ามจับจะเป็นเขากวาง เขาใหญ่มากแล้วก็จับ พอดีถนัดมือเลยนะครับ ความยาวตั้งแต่ด้ามรวมฝักจะอยู่ที่ 20 นิ้ว เฉพาะใบเขาจะอยู่ที่ เกือบๆ 11 นิ้วนะครับ ประมาณ 10 นิ้วครึ่งหน่อยๆนะครับ สวยมากเลยเขานี่สวยสมบูรณ์มากนะครับ เล่มนี้ต้องบอกว่า เป็นไซส์ขนาดควานช้างของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่มีความสวยสมบูรณ์มากๆอีกเล่มหนึ่งเลย เป็นด้ามเขากวางฝักไม้นะครับ รัดหวายเก่าๆไว้ เก่าแก่มากแล้ว จะรีวิวยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีดเขา เล่มค่อนข้างใหญ่ นี่ตัวใบมีดนะครับ ก็เป็นเหล็กหนาๆตอกลายคมๆแบบนี้เลย มีดหมอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหายากมาก พบเจอได้ยากนะครับ ยิ่งเล่มสวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์ตอกลายลึกๆชัดๆแบบนี้ยิ่งหายาก เหล็กหนาใหญ่น้ำหนักดีมากครับมีดเล่มนี้ เป็นไซส์ขนาดควานช้างนะครับ 20 นิ้ว เหล็กดำสวยขับเลย อายุก็100 กว่าปี 120 ปีขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ กันสวย ใบมีดสวยด้ามจับสวยสวยทุกอย่างเลยครับ ข้างตรงนี้ก็แน่น มีดไม่สั่นคลอนนะครับ สวยงามมาก เหมาะสำหรับบรรดานักสะสม อาจจะเอาไว้บนหิ้งพระ เอาไว้ในห้องพระก็ได้นะครับ พุทธคุณดีครับ ดีเหมือนกันกับมีดหลวงพ่อเดิมเลย แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเรื่องความหายากของเขาอะนะครับ แล้วก็ ศิลปะ ที่เป็น ด้ามจับแบบ เขากวางแบบเนี้ยไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ ก็นำมาถ่ายให้ทุกท่าน ได้รับชมเผื่อจะ ถูกตาต้องใจใครนะครับ สวยงามมากเลย เก่ากว่ามีดหลวงพ่อเดิมอีกนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ชื่นชอบสนใจ รายละเอียด เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับ รีวิวค่อนข้างยากเพราะว่ามีด เล่มใหญ่ใบหนานะครับ ก็ อยากได้รูปเพิ่มเติมชัดๆ ก็เดี๋ยวโทรมาพูดคุยกันได้ไลน์มาคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ